พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า บันทึกว่า เพราะพระองค์ทรงสั่งสอนเขาถูกต้อง พระเจ้าของเขาได้สอนเขา เรื่องนี้มาจากพระเจ้าจอมโยธาด้วย พระองค์อัศจรรย์นักในการปรึกษาและวิเศษในเรื่องสติปัญญา ข้อคิดจากพระวจนะ พระเจ้าของข้าพระองค์ หนึ่ง ทรงยิ่งใหญ่ในการสงคราม กับมารซาตาน กับความไม่ถูกต้อง ทรงเป็นจอมโยธา เป็นจอมทัพของเรา สอง ทรงเป็นผู้สั่งสอนเราในทางที่ถูกต้อง สาม ทรงอัศจรรย์ในการให้คำปรึกษา เราปรึกษาได้ทุกเรื่องผ่านการอธิษฐาน และพระองค์ให้คำปรึกษาเราผ่านการอ่านพระวจนะ สี่ ทรงวิเศษในเรื่องสติปัญญา ประทานปัญญาจากเบื้องบน ให้เราต่อสู้กับปัญหาที่อยู่ในเบื้องล่าง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ